สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำกล้วยบวชชีนะฮะ ผมไม่ชอบใช้กะทิที่เขาคั้นแล้ว หรือกะทิกล่องนี่ผมชอบซื้อมะพร้าวนะ ที่เป็นมะพร้าวขูดขาวแบบนี้ฮะเนื้อมันจะขาวๆครับเวลาคั้นแล้วมันจะขาวแล้วน้ำกะทิมันจะขาว จั๊วเลย ชอบคั้นเองนะเดี๋ยวเราจะมาคั้นกะทิก่อนนะครับ วันนี้เราจะต้มกะทิ สายบัวครับ ส่วนผสมก็จะมีปลาทูแกะฮะ สายบัว หัวหอมกระเทียมพริกไทยกะปิ ส้มมะขาม น้ำตาลปี๊บแล้วก็ น้ำปลาแท้ เราก็เริ่มเคี่ยวกะทิ พอกะทิเดือด เราต้องเอาเครื่องตำก่อนนะฮะ เครื่องตำนี้ก็จะมีหัวหอม กระเทียม พริกไทย นี่ฮะแล้วก็กะปิ ตำเสร็จแล้วเราก็พอกะทิเดือดแล้วก็ใส่เครื่องตำลงไปก่อน นะฮะ ใส่ไปในหม้อเลยครับ รอเดือดนะฮะ กะทิเดือดแล้ว ใส่เครื่องตำลงไปแล้วคนกะทิสักพักหนึ่งนะฮะ ให้เดือดอีกทีนึงก่อน หลังจากนั้นเราก็ใส่สายบัวต้มก่อนเลยนะครับ ใส่สายบัวลงไปต้มเลย กดลงไปครับ ตอนนี้ยังไม่ต้องปรุงนะฮะ รอให้สายบัว อ่อนตัวและนิ่มก่อน แล้วเราค่อยปรุงรส แล้วค่อยใส่ปลาทูตามหลัง รสมันจะออกเปรี้ยวเค็ม หวาน3รสนะครับ โอเค
มีมาดามมาตกลง
ไม่มี
ฮะ
หายากมาก เขาบอกไม่มีแล้ว ไม่มีใคร หาคนปลูกน้อยแล้วอะ สวนมันกลายเป็นบ้านจัดสรรไปหมดแล้ว